ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต่อจากคลิปที่มีเพื่อนจะเปิดร้านตามสั่งให้ผมแนะนำเรื่องอุปกรณ์ แล้วก็ผมได้บอกอุปกรณ์ไปบางส่วนคร่าวๆ แต่ที่จะแนะนำหลักๆ นั่นก็คือตู้เย็น ซึ่งคลิปที่แล้วผมอาจจะบอกผิดนะครับไอราคาตู้ฟิตนี้จริงๆแล้วมันประมาณหมื่นกว่าบาท น่าจะอยู่ประมาณหมื่นสามพันผมซื้อมาเมื่อตอนสี่เกือบห้าปีที่แล้ว ส่วนไอ้ตัวไม่ถึงหมื่นนี่เป็นราคาตู้ตู้เย็นสองประตูครับที่ผมเอามาใส่ผักด้วย เมื่อก่อนผมใช้อยู่สอง สองอย่างนี้ คือตู้ฟิตกับตู้เย็นบ้านสองประตู ยังไม่ได้มีเพิ่มตู้เย็นตัวอื่นมา ก็จะใช้แค่สองตัวนี้เป็นหลักที่ร้านเก่านะครับ แต่ด้วยการจุผักที่มันเยอะขึ้น ผมเลยต้องเอาตู้เย็นบ้านมาอีกตัวหนึ่งเพื่อเอามาใช้ช่วยในการใส่ผัก แล้วก็มีตู้ใส่น้ำที่เอามาใหม่ตอนเปิดร้านใหม่นะครับส่วนคลิปนี้ผมจะมาแนะนำในการเลือกซื้อตู้ฟิตกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจในการในหลักการจะซื้อสิ่งที่เราจะมาใช้ให้ใช้ประโยชน์กับเราแบบไหนสำหรับตู้ฟิตทุกวันนี้จะมีอยู่สองแบบเท่าที่ผมเห็นนะครับ แบบที่หนึ่งแบบจะมีรุ่นใหม่ พูดถึงรุ่นใหม่ดีกว่าว่าจะมันจะไม่มีน้ำแข็งเกาะแล้ว ผมไม่เรียกไม่รู้เรียกระบบอะไรนะครับ แต่ว่ามันไม่มีน้ำแข็งเกาะเอาเรียกว่ารุ่นไม่มีน้ำแข็งเกาะกับรุ่นมีน้ำแข็งเกาะดีกว่าครับ เพราะว่ามันใช้คนละแบบกันที่ช่างเขาแนะนำให้ผม ในแบบที่เราต้องใช้ คือเราเก็บของเย็นคือของสด เราเก็บของสดคือเราต้องฟิตเย็น ช่างเขาก็แนะนำให้เลยครับว่าเราใช้ตู้ที่มีน้ำแข็งเกาะนี้ดีที่สุด คนที่เก็บของเย็นของสดสมควรที่จะต้องใช้แบบนี้ ส่วนคนที่ใช้ในการเขาเรียกว่าแช่วุ้นหรือเอามาแช่ขวดแช่น้ำแช่เบียร์อะไรประมาณนี้นะครับ แช่เบียร์เอาแบบเป็นวุ้นขึ้นเกาะก็คือไปเลือกซื้อแบบไม่มีน้ำแข็งเกาะ ซึ่งจะเข้าทางกันกว่าตามที่ช่างเขาแนะนำมานะครับจากนั้นถ้าเกิดเราเปิดร้านก็เลือกดูที่จะใช้ ในกรณีของผมเองใช้ของสดเป็นหลักอยู่แล้ว อัดตุนของ อันนี้เชื่อได้เลยครับ ผมผ่านยุคโควิดมาได้ก็เพราะตู้เย็นตู้ตู้ฟิตเครื่องนี้ ซึ่งช่วยผมได้เยอะมาก ขายของไม่ได้แต่ของสดยังเอาออกมาใช้ได้เรื่อยๆเรื่อยๆคือฮีโร่ของผมเลยครับตู้ตู้ฟิตตู้นี้สำหรับเพื่อนที่ขายตามสั่งผมก็แนะนำตู้ฟิตแบบนี้แหละครับที่มีน้ำแข็งเกาะ ส่วนใครจะขายเหล้าขายเบียร์แบบไหนก็ไปใช้ อีกทางหนึ่ง แล้วผมอยากจะแนะนำในการไปซื้อนะครับ ถ้าเรามีศูนย์อยู่ใกล้ๆบ้าน ผมแนะนำให้ไปที่ศูนย์ดีกว่า ถ้าซื้อในห้างมันก็จะถูกชาร์จเพิ่มขึ้น เขาก็ต้องมีเก็บค่าที่วาง อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเราไปที่ศูนย์เลย ก็จะได้ราคาที่น้อยกว่าในห้างอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าใครไม่คิดอะไรในการซื้อช่างเขาแนะนำให้เราไปหาของมีตำหนิ จริงๆมันก็ของใหม่นี่แหละครับ แต่เราขอของที่มีตำหนิ มันอาจจะมีตำหนิบุบนิดนึง หรือมีรอยอะไรนิดนึง เขาก็จะลดราคาลงมาได้อีกเป็นพันเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองถ้าไม่ได้คิดอะไรไปเอาของมีตำหนินิดเดียว อาจจะบุบอาจจะเป็นรอยอะไรประมาณนี้ จากราคาสมมติจากราคา หมื่นสามพัน มันจะลดเหลือหมื่นหนึ่งที่ช่างเขาคุยกับผมบอกผมไว้นะครับเพราะผมซื้อที่ห้างนี่ตกประมาณ หมื่นสามพัน กว่าเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ครับเมื่อสี่ปีที่แล้ว ช่างเขาบอกถ้าเราไปหาดูตำหนิมันจะลดอยู่ประมาณเหลือหมื่นหนึ่งหรือต่ำกว่านั้นอะไรก็ลองไปต่อรองกันดูที่ศูนย์ แล้วที่ศูนย์นี่เขาก็จะมีหลังการขายที่ดี ผมว่าโอเคดีกว่าครับ เขาจะมาขนเวลา เอาไปทำอะไรหรือเครื่องมีปัญหาอะไรเขาก็จะมายกไปเองเลย ผมก็จะขอแนะนำแบบนี้เลยนะครับ ไปศูนย์ดีกว่า ก็สำหรับคลิปตู้เย็นตู้ฟิตนี้ก็อาจจะมีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่จะเปิดร้านหรือมีปัญหาหรือยังมีข้อสงสัยอะไรที่ผมจะพอแนะนำได้ ผมก็จะทำคลิปให้นะครับ ก็ขอให้บอกมาแล้วกัน ก็อาศัยประสบการณ์ที่เปิดร้านมานี่แหละครับ บอกถ้าอะไรที่ไม่รู้ไม่กล้าบอกครับ ก็ต้องไปหาประสบการณ์กันเอง หรือหาผู้รู้ที่เขาจะดีกว่านี้ก็ก็ต้องไปอย่างนั้นแหละครับ ดีกว่าเรามาเสียเวลาเสียของซื้อของทีก็ไม่ใช่น้อยนะครับ เปิดร้านก็สวัสดีทุกคนครับ